ล่าสุดค่ะพี่น้องทางแพรวพราวแสงทองค่ะได้ออกมาเว้าแล้วเด้อค่ะพี่น้อง บันทึกคลิปลงโซเชียลเด้อค่ะบอกว่าพระเอกสอบผ่านแล้วว่าซั่นค่ะพี่น้อง สอบผ่านแนวใดวะติ สอบผ่านแบบชนะใจแพรวพราวค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นนะคะเนาะทางแพรวพราวก็ได้มาโพสต์ค่ะพี่น้องบอกว่าลูกๆฉันครอบครัวฉันมีความสุขดีค่ะ อย่าสาระแนวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น เอาเวลาไปดูแลลูกหลานตัวเองบ้างเถอะ พวกผู้ดีทั้งหลาย ให้มันดีตะสูนั่นว่าซั่นขำๆเด้ออย่าซีเรียสว่าซั่นค่ะพี่น้อง รวมไปถึงนะคะล่าสุดค่ะพี่น้องบางเพจได้เอาไปโพสต์ค่ะ บอกว่าล่าสุดยายทวดจมแล้วเด้อเงินไหลออกปานน้ำเอ๊ะ มันจังใดกันค่ะพี่น้อง ก่อนสิมาฟังคอมเมนต์กันนะคะเด้อมาฟังคลิปบางช่วงบางตอน ที่ทางแพรวพราวเพิ่นบอกว่าพระเอกสอบผ่านแล้วค่ะพี่น้อง ไปฟังคลิปพร้อมกัน ก่อนที่จะมาฟังคอมเมนต์กันจ้า
มีลูกสองคน เพราะฉะนั้นหนูต้องคิดดีๆ หนูต้องแบบพิจารณาในหลาย ๆ อย่างในหลายแง่มุมอะไรอย่างเงี้ยทัศนคติของเขาด้วย แต่เขาก็สอบผ่านเขาก็สอบผ่าน เราก็เลยได้ตัดสินใจนะคะ
หลังจากแพรวพราวออกมาเว้าแบบนี้นะคะเนาะชาวเน็ตหลายคนก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าผัวแรกดีจะตาย ยังไงไม่ผ่านเลยจะออกมาพูดทำไม คนเขารู้คนเขาดูคนเขาไม่ได้โง่ หลายคนก็บอกว่าผัวแรกหมายถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะพี่น้อง ดีแฮง FC บางคนก็มาคอมเมนต์ค่ะพี่น้องบอกว่าผู้ชายไม่มีใครผ่านหรอกค่ะ ถ้าไม่ใช่พ่อของลูก และไม่มีผู้ชายคนอื่นที่จะมารักลูก เท่าพ่อของลูก ที่เขาเข้ามาเพราะเรามีเงินมีชื่อเสียงที่จะทำให้เขาดังได้ก็แค่นั้นว่าสันค่ะพี่น้องหลายๆคนบอกว่าที่ผ่านก็คือพ่อของลูกว่าสันคนอื่นเขามา เขาก็เข้ามาหวังผลประโยชน์ถ้าแพรวพราวไม่มีเงินไม่มีชื่อเสียง เขาก็บ่เข้ามาดอกว่าสันค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าประสบการณ์ไม่ได้ช่วยอะไรเลย สอบผ่านทุกคนแหละช่วงแรกๆ หาดีไม่ได้ก็หาไปเรื่อยๆจ้า ว่าสันค่ะพี่น้อง บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าใหม่ๆผัวกี่คนก็พูดแบบนี้เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะเพิ่งเริ่มเร็วมาก อย่าว่าเถอะว่าสันคิดก่อนทันคิดหรอกรีบเกินไปว่าสันค่ะพี่น้อง บางคนก็บอกว่า ลูกยังน้อยๆ ยังบ่ทันหย่านม หาพ่อใหม่ให้เขาซ้ำบ่ว่าสันค่ะพี่น้อง บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า เรื่องในมุ้งไม่สมควรมาพูดให้คนอื่นฟัง จะเอาอะไรมันเป็นเรื่องส่วนตัว เอาไปเลย หยุดพูดให้คนฟัง เพิ่นว่า บางคนก็บอกว่าคิดดีๆ คืออยู่กับลูกบ่ทันเอาไผมาให้ลูก คิดลูกกำลังโต เพิ่นว่านะคะเนาะ ต้องดูไปนานๆ อย่าเพิ่งชม ตอนนี้ยังใหม่ๆ ว่าซั่นค่ะ ชาวเน็ต FC เขามาคอมเมนต์นะคะเนาะ บางคนก็ว่า โอ้ย ใหม่ๆ อะไรดีหมด ลองไม่มีเงินสิ หายากนะผู้ชายที่จะเข้ามาเอาผู้หญิงที่มีลูกติด ยังเล็กทั้งสอง ไม่มีผู้ชายคนไหนอยากมีภาระมานั่งเลี้ยงดูลูกเมียใหม่ อันนี้ผู้หญิงมีเงิน ไม่ต้องออกค่าอะไรเลย สบายอย่างเดียว เลี้ยงลูกก็มีคนเลี้ยงให้จ้า ว่าซั่นเพิ่นว่า คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าใหม่ๆ ก็ผ่านเบิดนั่นแหละ ว่าซั่น ขนาดเกย์ก็ยังผ่าน จนลูกสอง บัดยามเลิกกันมาติว่าเขาเป็นเกย์ บัดยามอยากได้นั่นนะ ผ่านหมด ว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าทุกอย่างของใหม่ ส่วนมากจะไม่มีความไม่ดีหรอกนะ รอผ่านไปสักปี 2 ปี 3 ปีจะรู้ว่าดีแบบนี้ ไม่มีลิ้นกับฟันยังไงก็ไม่เกิด รับให้ได้ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ บางคนก็เข้ามาแชร์ประสบการณ์บอกว่าขนาดอยู่กัน 20 ปีมา สอบตกก็มีเด้อ เพิ่นว่าอนาคตคนเราไม่แน่นอน ไม่ดีก็เลิกไปแค่นั้น เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ บ่ดีก็เลิกแค่นั้นล่ะ ว่าซั่นเพิ่นว่า คนเราไม่มีใครมองไม่เห็นอนาคตได้ กาลเวลามีเปลี่ยนคนได้ อันนี้เรื่องจริง เป็นกำลังใจให้นะคะคุณแพรว บางคนก็ว่า โอ้ย คือผ่านเร็วแท้ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ FC บางคนก็บอกว่าดีใจด้วยนะแพรวพราว เจอคนที่ดี มีคุณสมบัติอยู่ในสเปค เลือกไว้เลย ชีวิตเป็นของเรา วันนี้มีความสุขก็ไม่ควรปล่อยผ่าน พรุ่งนี้จะเป็นยังไงค่อยว่ากัน ไม่ต้องไปแคร์ปากจุดๆๆ เขาไม่ได้ให้ข้าวเรากิน พวกที่เม้นหยาบคายคือเขาเห็นแพรวมีความสุข ต่อมอิจฉาเลยขึ้น ว่าซั่นค่ะ หลายๆ คนก็เข้ามาให้กำลังใจ หลายๆ คนก็เตือนนะคะพี่น้อง บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าผู้ชายยังไม่โตเลย มีแต่คำพูดประดิษฐ์ประดอย ทำไมดูไม่ออก แต่เหมาะสมกันมากนะคะ เพิ่นว่า บางคนก็ถามว่าทำไมสอบผ่านเร็วจังเลย เป็นลูกโตกว่านี้ก่อนไหม ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ ให้ลูกโตกว่านี้ก่อนบ่ เพิ่นว่านะคะเนาะ บางคนก็บอกว่า อันนี้คือดูดีแล้วใช่ไหมหล่อน ใช้เวลาดูแค่ปีเดียวผ่านแล้วเหรอ ฉันจะรอดูมันจะผ่านได้นานแค่ไหน เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ บางคนก็บอกว่าชีวิตคู่ต้องใช้เวลาพิสูจน์เวลา แค่นี้ยังไม่สามารถที่จะไปตัดสินได้หรอกค่ะ ต้องใช้เวลาดูกันไป เผื่อใจไว้ด้วยก็ดีนะ เพราะอะไรๆ ก็ไม่เที่ยง เรื่องบางเรื่องก็ไม่ควรออกสื่อให้เขามีข้อมูลได้ดราม่าตัวเอง ถ้าเราไม่ลงเขาก็ไม่รู้หรอก ว่าซั่นค่ะพี่น้อง นี่ก็ออกมาเตือนคือกันนะคะเนาะ บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์เตือนค่ะพี่น้อง บอกว่าผัวใหม่สอบผ่าน จะมีไหม 1 ใน 100 จะคอยดู อย่าให้น้ำตาเช็ดหัวเขาเด้ออีหล่า เพิ่นว่านะคะเนาะ ถ้าเป็นเราจะอยู่แบบสวยๆ รวยๆ ดูแลลูกอย่างดี ผู้ชายไม่มีใครรักเราเท่าพ่อของเรา ผู้หญิงถ้าไม่มีเงิน ไม่มีผู้ชายวิ่งเข้าหาหรอก เชื่อเรานี่ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง กะสิผ่านตั๊วเนาะ มักเขาแหม ว่าซั่นค่ะพี่น้อง บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ก็บ่ให้ลูกเติบโตขึ้นกว่านี้ก่อนบ่ ให้ลูกใหญ่ขึ้นกว่านี้จักหน่อยแหน่ ว่าซั่นเพิ่นว่า เขาบ่ได้ห้ามให้มีผัวดอก ว่าซั่นค่ะพี่น้อง คือว่ารวยอยู่บ่เดือดร้อนเรื่องเงิน อยู่ไปซามลูกใหญ่จักหน่อย เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ อันนี้ยังฟ้าวมีโพด เพิ่นว่า คนเขารู้กันหมดเนาะว่าไผทำครอบครัวพัง ว่าซั่นค่ะพี่น้อง บางคนก็ถามว่า นี่คิดดีแล้วแม่นบ่ ว่าซั่นค่ะ คอมเมนต์ต่อมานะคะเนาะ บอกว่าสงสารลูกมันเร็วเกินไป ว่าซั่นพี่น้อง อย่าคิดเอาตัวเองเป็นอย่างเดียว แค่ 1 ปีนี้วัดแค่นั้น นึกถึงใจลูกของคุณด้วยนะคะคุณแม่ เพิ่นว่า บางคนก็บอกว่าใหม่ๆ อะไรก็ดี เรามีลูกติดด้วย ผ่านมาแล้ว เพิ่นว่านะคะ เพิ่นก็เข้ามาเตือน ฉลาดพูดจ้า แต่ไม่ฉลาดทำ สอบผ่านง่ายดี เพิ่นว่าคิดเร็วโพดนะคะเนาะ ทดสอบผ่านเขาหล่อค่ะ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง บางคนก็บอกว่า พ่อของลูกเราหาเงินให้ ช่วยหาเงินช่วยทำทุกอย่างสอบไม่ผ่าน แต่คนที่รู้จักเขามาไม่ถึงเดือนสอบผ่าน โอ้ย งึดหลาย ว่าซั่นค่ะพี่น้อง นี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตเนาะ หลังจากแพรวพราวบอกว่าพระเอกสอบผ่านแล้วนะคะพี่น้อง ก็ได้เอาข่าวสารมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ เอาพ้อกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ